นี่เพิ่งออกมาใหม่นะเนี่ย เอา เอ้ย เอาเฮ้ยฝนตกฝนตก 11:54นะครับขบวน76นะครับ มาแล้วนะครับวันนี้หวีดขาวนะวันนี้หวีดขาว ช้า54นาทีนะครับวันนี้ หวีดขาวใช่ไหม แต่จำไม่ผิดเมื่อวาน มาแล้วมาแล้วความเร็ว100เลยนะ ความเร็ว100เลยนะครับ จัดไปยาวๆเลยนะครับ ดู เอ้ยเอาหอยไฟตาเดียวแล้วอ่ะ นี่เพิ่งออกมาใหม่นะเนี่ย เอา เอ้ย โอ้โห76นะครับ ความเร็ว100นี่ครับความเร็ว100เลยเนี่ย ไม่เหลือไฟตาเดียวทั้งนั้นเลยเพิ่ง หรือว่าเขาเปิดตาเดียว เอ๊ะวันก่อนที่มาก็ยังเห็นสองตาอยู่นะ วันนี้ดีเซลรางทำสีน่าจะมานะครับแต่ว่า หมายถึงรถเก่านะครับ แต่ว่าไม่น่าได้ไปดูนะครับ เอารถเก่ามาทำนะครับแต่ไม่รู้มาตอนไหนนะครับผมแดดร้อนนะผมก็ขี้เกียจไปนะมันสุ่มไงไปแบบสุ่มๆไง ตอนนี้เที่ยง 38นะขบวน 434 ตามเวลานะครับ รถท้องถิ่น 434 นะครับ ได้ยินเสียงหวีด เหมือนจะได้ 1037 หรือเปล่า โอ้ มองไกลๆนี่เห็นควันดำเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สายนี้นะครับรถท้องถิ่นก็จะเห็น3ชุดนะครับ1043 1033แล้วก็1037เห็น3ชุดนี่แหละ อีก2ชุดก็ไว้สำรองทำ439นะครับเผื่อมา4คัน ควันดำเลยนะ เฮ้ย31นะครับ โอ้เป็นลงรอบแล้ว ควันดำดีจริงๆนะครับ ไปแล้วครับขบวนต่อไปน่าจะ75นะครับ แล้วก็53ตามหลังมานะครับ บ่าย 2:03 นะขบวน75นะครับมาเงียบมากนะครับ หวีดไม่เปิดนะครับ ลมไม่มีนะครับช้า15นาทีนะครับ รถด่วน75นะครับ โอ้นี่รถเก่านี่รถเก่า เอ้ย โอ้ข้างหลังเป็นรถใหม่นะครับ12 1225นะครับ เร่งต่อไปแล้ว ด่วน75นะครับเดี๋ยวมี53ตามหลังมานะครับ ตอนนี้บ่าย 3:22นะครับขบวน553นะครับ มาก่อนเวลา20นาทีนะครับ วันนี้มี532นะครับ ผมเดาว่าอาจจะมาหลีก กับ439อยู่หนองพวงนะครับ เดานะครับ เขาน่า53น่าจะไปถึง ประมาณเกือบ50นะครับถึงบัวใหญ่ แล้วก็532ก็ออกมาประมาณ40กว่าๆก็อาจจะไปหลีกที่หนองพวงก็ได้นะครับ อาจจะได้ไปดูที่หนองพวง ไปหลีกกับ439นะครับ รถสินค้า553นะครับ นี่รถเกลือ อันนี้ก็เวลาก็ ช้าขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับรถสินค้านะครับก็ เดี๋ยวก็คือเขาไม่ค่อยมาเวลาเดิมเลย แต่จะช้าเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ 5113แรงนะหัวแรงนะหัวนี้ มาแล้ว5113นะครับ เมื่อวานหลีกกับ434นะวันนี้ โอ้โห จะ439จะมาอยู่แล้ว ตอนนี้ดีเซลรางทำสีเนี่ยเข้า รถเก่านะลากเข้ามาวันนี้เลยนะแต่ผมไม่ได้มาดูนะครับ ไม่รู้เวลาไง ก็ลากเข้ามาแล้วนะครับรถใหม่ ลากไปเมื่อวานรถเก่าก็ลากมาวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขบวน532มาหลีกกับ439นะครับ ก็532จะเป็นฝั่งเข้าทางหลีก 532วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ดีสลาง IHN ก็ ลากมาทำสีต่อแล้วนะครับไม่รู้เลขอะไรนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้ เมื่อวานก็ว่าจะมาดูแต่โอ้โหแดดมันร้อนแล้วมากลัวไม่เห็นไง เดี๋ยวผมว่าจะไปดัก ขาออกนะครับนู่นมันจะไปดักนู่น มีรถอะไรด้วยวะว่าจะไปดักตรงประแจนะครับ อ๋อเขามีรถขุดทำงานอยู่ฝั่งนู้น ไม่รู้ทำอะไรนะครับเนี่ยผมว่าจะไปดักตรงประแจออก ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า เนี่ยครับคุณปู่ลากมานะครับแต่ไม่รู้ว่า มาเวลาไหนนะครับก็เลยไม่ได้มาดูนะครับ ถ้าจะมาดูจริงๆก็มาอยู่นี่ทั้งวันน่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ น่าจะออกมา ตอน อาจจะตามหลัง434ก็เป็นได้นะครับ หรือไม่ก็หลีก433นู่นตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะ เนี่ยครับดีสลางทำสีก็ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3 เดือนนี่แหละ2 เดือน 3 เดือนนี่แหละก็จะ มาลากไปทีหนึ่งครับทำสี แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวขัดออกให้หมดเลยเนี่ย ไม่รู้เลขอะไรนะ1023ป่ะเนี่ยว่าไม่น่าใช่ ไม่เห็นเลขนะครับ ทำสีทำกระจกเปลี่ยนกระจกใหม่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเบาะนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเลย แต่โครงเดิมนะครับ ตอนนี้ขบวน532นะครับเสาหางปลายกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าทางหลีก เหมือนได้ยินเสียงมาแล้วนะ ก็มาหลีก439ที่นี่นะถ้าไม่มาหลีกที่นี่อ่ะถ้าหลีกที่บัวใหญ่นะเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่า439จะไปถึง 4:40 4:40นะครับก็532มาถึงบ่ายสาม ประมาณบ่ายสามสี่สิบ 41นะครับ คือเป็นชั่วโมงนะครับหลีกเป็นชั่วโมงเลย ถ้ามาหลีกที่นี่ก็จะเสียเวลาไม่มาก ก็ถือว่ามาเร็วนะวันนี้บางวันก็ ช้า300กว่านะบางวันนี้ก็ช้า100กว่า เสาหางปลาก็ยกไว้รอแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลย คือบางวันก็ ไม่ได้ยกรอแบบนี้ ตอนนี้439ก็เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อยู่ตรงเนินนู่นนะครับ นู่นนะครับ อยู่เนินแล้วนะครับเห็นนู่นเห็นไฟแล้วนะ ตรงเนินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น532นะครับ โอ้ดังมาก หวีดดังมากนะครับ439ก็อยู่ไกลๆนะครับตอนนี้ ดีเซลรางทำสีเนี่ยเขาผมเห็นเขารับสมัครช่างเชื่อมช่างสีอยู่นะ <laughs> เห็นในกลุ่มนะครับ ตรงโรงงานเนี่ย เห็นรับสมัครอยู่ วันนี้ก็439ก็ช้า2นาที ถึงนี่น่าจะตามเวลานะครับ มุดแล้ว หญ้ารกมากเลย วอบอกพอเรา439รอหน้าเสา คือ439นะเสาหางปลาก็ยังไม่ยกนะครับ เพราะว่า532ยังไม่เข้าทางหลีกเสร็จนะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เขาปล่อยมาเลยนะครับ5218นะครับ รางนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหินมันแตกนะครับ หินมันเป็นดินนะครับ โอ้ไปไกลยังอ่ะอยากไปถ่ายหัวมากเลย โอเคหยุดแล้วเดี๋ยวเรานั่งขับมอไซค์ไปถ่ายตรงหัวดีกว่า ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ439ยังไม่มาหรอก439ขึ้นสัญญาณอนุญาตแล้ว อันนี้ก็ขับรถมาดูตรงหัวนะครับ นู้น439มาแล้ว เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะนู้น439มาแล้วนะ ผมอยากได้ภาพแบบว่า ภาพตรงหัวรถไง439มาแล้วนะครับ โอ้มองไม่เห็นมืด เอ้ยไม่ใช่บัง มันบัง ถ้าเราโผล่ออกไปเดี๋ยวเขาจะเปิดหวีดเอานะครับ <laughs> เรายืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย โอ้โหสีสวย532จะออกนะทีนี้ ประแจอยู่ตรงไหนวะ ประแจก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน อู้หนาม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  เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมตอนแรกผมว่าจะมาถ่ายตรงนี้แต่ว่าถ้าโผล่มาเขาจะเปิดบีด ช้า2 นาทีเหมือนเดิมนะครับ439หลุมเยอะมากนะครับ1439ได้1043นะครับ เอาเฮ้ยฝนตกฝนตก เอาแล้วรถเทรลเลอร์ก็ลากไอ้นี่รถขุดก็เอ้ยรถขุดก็มาดันไอ้นี่อีก เดี๋ยว รถขุดก็มาดันรถเทรลเลอร์อีกเอา รถผมก็จอดอยู่นี่ ฝนตกเฉยเลยนะครับ532ออกนะครับนี่เป็น รางนี้เป็นรางแยกไปเข้าโรงทำสีนะครับ เดี๋ยวชนรถผมล่ะลูกพี่ <laughs> รถผมจอดอยู่นี่ดูก็ลากดิ ไอ้ไม่ใช่ลากดันตูด ต้นไม้รกมากนะครับ แต่รางยังแน่นอยู่นะครับ โอ้ ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยออกประแจเนี่ย ไปแล้วเหลือ54นะครับ เดี๋ยวเราออกมาถ่าย554กันนะครับฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ดันไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เราน่าจะไปไม่ได้แล้วเนี่ย ยกเลยเหรอ ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ ยกขึ้นเหมือนของเล่นเลย ไปก่อนได้ปะเนี่ยโอ้ ฝนตกแล้วเนี่ย อ๋อจอดไปอย่างนี้เลย ไปดีกว่าครับฝนตกแล้ว ตอนนี้6:40นะครับขบวน54ออกมาแล้วนะครับช้า20นาทีนะครับ ก็มืดแล้วนะครับ 6:40แต่ยังมืดไม่สนิทครับท้องฟ้ายังมีแสงอยู่ ก็เริ่มมืดเร็วแล้วนะครับช่วงนี้กลางคืนจะเยอะกว่ากลางวันแล้วนะครับ หลังจากประมาณช่วง วันที่10นี่แหละ วันที่10เป็นต้นไปนะครับกลางคืนจะเยอะกว่ากลางวันนะครับ จะมืดเร็วมากแล้วก็จะสว่างช้าแล้วนะครับ ขบวน54ครับต้นทางชุมทางบัวใหญ่ปลายทางมาบตาพุดนะครับ ขนเกลือมานะครับ ขบวนนี้วิ่งช้ามากนะครับ หนักรถหนัก ต้องใช้ CSR ลากเท่านั้น ถ้า CSR เสียก็ ต้องซ่อมนะครับคือวันนั้น CSR เคยเสียอยู่ต้องซ่อม ถ้าไม่แลกหัวกับ สายหนองคาย ก็ต้องซ่อมนะครับซ่อมจนกว่าจะได้นะครับ มืดนะครับโอ้ไฟสว่างมากโอ้ สว่างมาก5113นะครับ โอ้ดูไม่ทัน โอ้จะล้มจะล้ม โอ้วันนี้ไปเร็วครับหัวแรงครับหัวแรง ไปแล้วมืดแล้ว อันนี้ผมเร่งแสงเฉยๆนะตามจริงมันไม่สว่างขนาดนี้นะเนี่ย โอ้โห วันนี้ยังมืดขนาดนี้ดูพรุ่งนี้จะมืดขนาดไหนเนี่ย พรุ่งนี้ก็ช้าอีกนะเนี่ยอันนี้เปิดไฟรถช่วยนะเนี่ย